ไม่ วิชาครูวิชาการงาน แล้วก็มีวิชาดนตรีศิลปะ มันจะบูรณาการแบบนี้ว่าพวกเธอน่ะล้างห้องส้วมด้วย ถ้าอยากมีความสุขในการล้างห้องส้วมคืออะไร ใช่ร้องเพลงมีความสุขร้องเพลงไปด้วยถูห้องส้วมไปด้วยเก็บขยะด้วยถูห้องส้วมล้างแล้วก็เราอย่าลืมทำอะไรร้องเพลงเพื่อเกิดความอะไร อ่า นั่นแหละมันจะได้บูรณาการให้ครบทุกวิชาเข้าใจไหม เออเดี๋ยวตอนนี้ป สี่ ทำแล้วเพราะเราต้องแบ่งความสะอาด ก็ อ่ะต้น ห้องน้ำทางนู้นด้วยเด้อห้องน้ำผู้หญิงด้วยนะ เอาห้องน้ำผู้หญิงก็สะอาดนะมี มันไม่มีอะไรข้อก็แค่ไปกวาดแล้วก็ เอาผู้หญิงแบ่งบางส่วนไปล้างมือกับเหมือนกับผอน่ะสั่งเมื่อกี้ไป สามคนพอ ไปไปไป เนยน่ะฝาไหนโชว์ฝาสิ อืมเอาไปให้แม่ครัวไป ล้างตรงนี้ อันนี้ <laughs> น้ำยาอะไรครับ ไม่มีครับอันนี้เก็บตรงนี้เลยต้นไป เอาไม้กวาดออกเอาเออเอารองเท้าออกเอาของออกมา เร็วๆต้นทำได้ทั้งหมด นั่นแหละแค่สองห้องนี้แหละ ล้างออกมาเลยเออนั่นแหละล้างมาต้นโอ้โหสุดยอดแล้วเป็นพระเอก ดีมากเลย ผู้หญิงผู้นั้นจัดการให้เรียบร้อยเร็วๆ ไหนครูให้ใส่รองเท้าไม่ไม่ใส่มา เอามดกัดอีกเอาเอาเอา นู่นนู่นอุ้ยมีแต่เศษนมเลย ห้อง จะทำเป็นห้องพละ ไม่มีอะไรหรอก ไปกวาดออกมาข้างในให้หมดเลย ปิดปิดน้ำปิดน้ำ เอา เผา โอเคดีขึ้นแล้ว โอเคครับ นี่ล้างข้างในนั้นด้วยโอเคแล้วสะอาดแล้ว เออนั่นแหละเทออกมา อืม